สวัสดีค่ะน้านารีพามาเติมความหวาน วุ้นมะพร้าวกินแล้วจะรู้สึกสดชื่น ทำกินได้ทั้งปีแล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะ นี้เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มีน้ำมะพร้าว น้ำตาลทราย เนื้อมะพร้าวอ่อน ผงวุ้น เกลือ และก็ใบเตยค่ะ ใช้น้ำมะพร้าว หนึ่ง ลิตร ใส่ผงวุ้นลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะกับอีก หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ ใช้ช้อนคนให้ผงวุ้นกระจายให้ทั่วก่อน หลังจากนั้นแช่ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ แช่ครบเวลาแล้วนำขึ้นตั้งไฟ เคี่ยวด้วยไฟอ่อน คนให้ผงวุ้นค่อยๆละลายไปเรื่อยๆ จนวุ้นเดือดปุดๆขึ้นมาแล้วค่ะ เอาไม้พายจุ่มลงไป นี่ค่ะ เป็นน้ำใสๆติดพาย ไม่มีผงวุ้นเป็นเม็ดๆติดขึ้นมาแล้ว ก็แสดงว่าผงวุ้นละลายหมดแล้ว เห็นไหมคะ จุ่มลงไปก็เป็นน้ำใสๆแล้ว หลังจากนั้นให้ใส่ใบเตยลงไป ตามด้วยเกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา และก็ใส่น้ำตาลทรายตามลงไปค่ะ ปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ความหวานนี้ปรับเพิ่มลดได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความหวานของน้ำมะพร้าวด้วย คนต่อไปให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป ปริมาณนี้ใส่ได้ตามชอบได้เลยค่ะ ตอนนี้จะมีแต่ความหอมค่ะ ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปแล้วก็รอให้วุ้นเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ให้ตักใบเตยออกไปเลยค่ะ เคี่ยวต่อไปจนน้ำเริ่มเดือดขึ้นมาปุดๆ เห็นไหมคะ เริ่มเดือดขึ้นมาปุดๆแบบนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ปิดไฟแล้วต้องคนให้วุ้นคลายความร้อนลงก่อนนะคะ ค่อยนำไปหยอดลงในพิมพ์ น้านารีจะใช้พิมพ์ซิลิโคนรูปดอกไม้แล้วก็ถ้วยพลาสติก จะตักวุ้นใส่พิมพ์ซิลิโคนก่อนเพื่อให้ความร้อนของวุ้นที่เหลือในหม้อลดลง ถึงจะตักใส่ถ้วยพลาสติกค่ะ เสร็จแล้วพักให้วุ้นเซ็ตตัวและก็เย็นตัวลงแล้วค่อยมาดูกัน นี่เป็นวุ้นที่พร้อมจะชิมได้แล้วนะคะ กลิ่นหอมมาก่อนเลย เนื้อวุ้นพอดีเลยค่ะ ไม่แข็ง หอมหวานได้ความมันนุ่มๆจากเนื้อมะพร้าวอ่อน วุ้นมะพร้าวจะแช่เย็นหรือไม่แช่เย็นกินแล้วจะรู้สึกสดชื่นขึ้นค่ะ แช่ตู้เย็นค้างคืนเอาไว้ก็ไม่คายน้ำด้วยนะคะ มะพร้าวก็หาง่าย ทำกินได้ทั้งปี ทำง่ายด้วยค่ะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ